เฮ็ดออกมาแล้วคิดว่าบ่พลาดดอกบ่ผิดหวังดอกคันบ่ลังเลไปกับสูตรใหม่สูตรดั้งเดิมมันก็ใช้ได้ตลอดกาล
สูตรดั้งเดิมจับจูดนี่เข้ามา
อืม จับจุด
ตลอดเนาะ
มามาไทยมาตลอดมาไทยจักงวดแล้วฮะ
มาสองงวด
มาสองงวด
เดี๋ยวมาสองงวด
เขาทั้ง
เข้าทั้ง
เข้า
สอง
สองงวด
ทั้งสอง
แล้ว
ตรงตรง
งวด
ก็ตรงพร้อมเนาะ
พร้อม
งวดสามหกแล้วก็มางวดสองเจ็ด
ตรง แม่น อันนี้เป็นงวดที่สาม
จ้า
สูตรใช้ได้ตลอดกาลสูตรนี่
อืม
สูตรตลอดชีพ
อืมตลอดชีพ
สูตร ใช้ได้ตลอดกาล
คันคนใดเล่นเลขบ่เป็น
อืม
คันได้สูตรนี้ไปใช้นี่ก็คือมีโอกาสถูกสูง
สูตรนี้ไผถามซื้อก็บ่ขาย
สูตรนี้ บ่ขาย
ห้าหมื่นก็บ่ขาย
แต่ว่าว่าคันแม่นคันมันถืองวดนี้ปุ๊บเลื่อนขึ้นเป็นแสน
บูสูตรนี่
แสนก็บ่ขายเออ
คันคันถืองวดนี้
โอ้ยละ
แต่ว่า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เซียนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ผม
เซียนเตี้ยนะครับสวัสดีครับ
เซียนเซียนเตี้ยบ่
ครับ
ครับเซียนเตี้ย
เซียนเตี้ย
เส้นเตี้ยคือเก่า
ตั้งแต่มาตามนี่เขาสองงวด
เซียนเตี้ย
ครับ
เซียนเตี้ยเนี่ยเด่นในแนวทางเรียกวิ่งเรียกจับคู่ครับ
มันก็ทั้งสองสุดโดยมากที่แรกก็มาจากเลขวิ่งก่อน
อืม
บัดนี้ก็เลขจับคู่ที่หลัง
ครับ
ป่านมันก็เขาเรื่อยๆละเป็นมาเรื่อยๆบัดนี้ก็มาแยกบัดนี้แยกบนแยกล่างที่หลังก็เข้ามาเนี่ยกับคันพิษก็บ่โดน
อืม ครับ
ก็เข้ามาเรื่อยๆเลขบัดนี้ก็เลยได้สูตรมาก็เฮ็ดมาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆละแต่ว่าโชคก็มาแน่บ่มาแน่
ครับครับเป็นธรรมดาเนาะ
แม่นมันเต็มมันอันมันมีมันอันก็ธรรมดา
ครับมีผิดมีถูกไป
แต่ว่าเฮ็ดออกมาแล้วคิดว่าบ่พลาดดอกบ่ผิดหวังดอกคันบ่ลังเลไปกับสูตรใหม่สูตรใหม่ตามที่จริงมันบ่พลาด มันไปพลาดอิหยังของมันบ่นี่แต่ว่าสูตรดั้งเดิมมันก็ใช้ได้ตลอดกาล
สูตรดั้งเดิมจับจูดนี่เข้ามา
อืม จับจุด
ตลอดเนาะ
มามาไทยมาตลอดมาไทยจักงวดแล้วฮะ
มาสองงวด
มาสองงวด
เดี๋ยวมาสองงวด
เขาทั้ง
เข้าทั้ง
เข้า
สอง
สองงวด
ทั้งสอง
แล้ว
ตรงตรง
งวด
ก็ตรงพร้อมเนาะ
พร้อม
งวดสามหกแล้วก็มางวดสองเจ็ด
ตรง แม่น อันนี้เป็นงวดที่สาม
จ้า
สูตรนี่สูตรที่ว่าบ่ได้ทำนะแต่ว่าก็สูตรใช้ได้ตลอดกาลสูตรนี่
อืม
สูตรตลอดชีพ
อืมตลอดชีพ
สูตร ใช้ได้ตลอดกาล
คันคนใดเล่นเลขบ่เป็น
อืม
คันได้สูตรนี้ไปใช้นี่ก็คือมีโอกาสถูกสูง
สูตรนี้ไผถามซื้อก็บ่ขาย
สูตรนี้ บ่ขายแต่ว่าว่าคันแม่นคันมันถืองวดนี้ปุ๊บเลื่อนขึ้นเป็นแสน
ห้าหมื่นก็บ่ขาย บูสูตรนี่
แสนก็บ่ขายเออ
คันคันถืองวดนี้
โอ้ยราคา
แต่ว่าคิดว่าบ่เหลืองวดนี้
อืมบ่เหลือ
งวดนี้
บ่เหลือ
บ่มีเหลือ
อยู่ในกำมือแล้วอะ
ถูกแน่นอน
จะบีบก็ตายจะคายก็
แม่น แม่น
โอ้ย
จะค่ายกันยัง
<laughs> บ่รู้
รอด
จะขายก็
จะขายก็รอดตัว
เอา
ใคร
สูตรนี่นี่รู้กับหมู่แค่สองคนบ่มีผู้ใดรู้
แม่น หมู่รู้แต่เล่นไอ้สุดไอ้
สูตรไหม สูตรไหม
ไอ้สองโต
อืม
ต่อโตสี่โตนี่หมู่บ่รู้
โอ้บอกแค่สูตรสองตัวยังยังอักไว้อยู่
อืม แต่ว่าให้มันรู้บ่ได้ <laughs> อักเอาผู้เดียว
บ่บ่สอนให้ผู้
อืม
เออ
ใด
บ่ได้สอนให้ผู้ใด
มันยังคนซื้อก็จะขาย
ผู้ใด
สอนบ่ได้ตัว
ยังบ่ขาย
ขายซื้อก็บ่ขาย
ของหมู่นี่สอนบ่ได้เพราะว่าคันสอนแล้วบางหนึ่งก็มันก็ยังอันเนาะขนาด
อืม
เลขดังลางเที่ยห้ามมันออกอีหลีซื้อบ่ได้เห็นได้บัด
ซื้อมอไซค์จะขั้นแล้วก็จะ
บัดนี้ก็ถึงมาเรื่อยๆแล้วมีแต่สิเอาคันใหม่เรื่อยๆเด้องวดนี้
อืม
ซื้อมอ
เนี่ย
งวดนี้เลขวิ่ง
ไซค์มาจะว่าจะขั้น
เลขวิ่งมางามกว่าทุกงวด เลขวิ่งนี่
งามกว่าทุกงวด
เลขวิ่งนี่ก็
เทียบจดเลยเรา
วิ่งเจ็ดกับสาม
อ่ะเขียนลงพิมพ์
วิ่งเจ็ดกับสาม
อันนี้คือสูตรจับจุด
สูตรจับจูดสูตรเก่าเ
สูตรจับจุด
อืม
พราะว่าเพิ่นขอสูตรเก่ามาแล้วก็สิให้สูตรเก่า
เป็นคู่ยังไงเขียน
แต่ว่าสูตรใหม่ก็
บ่งาม
สูตรนี้ไปได้มาอย่างไรครับแต่ว่าคำนวณเองคิดเองครับหรือว่านั้นได้มาจากครูบาอาจารย์
ที่แรก ที่แรกก็ได้มาจากคนอื่นแต่โดนแล้ว
อืม
เขาเจ้าก็ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเขาเจ้าเล่นเลขวิ่ง
ครับ
วิ่งวิ่งเขาเจ้าวิ่งทีละสองตัวคันละหมื่น
คันเหมือนเลย
แม่นวิ่งทีละต้องวิ่งทั้งสองตัวเด้เขาเจ้าก็ลงทุนสองหมื่น
อืม
ทั้งเทียกับเขาทั้งสอง บ้านนี้ก็ไปเฮ็ดงานเขาเจ้าก็เว้าสู่ฟังก็บ่อยากเสียเจ้าของบ่มีเงินก็วิ่งทีละพัน มันก็เข้าอีหลีล่ะก็ได้เข้าตัวหนึงก็ได้กำไรพันหนึ่งต่องวด
อืม
เพราะเขาต้องลงทุนสองพันบาท
ครับ
ก็เลยเฮ็ดมาเรื่อยๆบาทเนาะต้องใส่เงินหลายเกิน ก็เลยมาจับคู่ ไปหาสูตรจับคู่มา
เด็กวิ่งมันต้องลงทุนหลาย
แม่นแม่นคันคือยังเฮาลงทุนพันหนึ่งสองพันบ่ล่ะไปได้กำไรพันหนึ่งก็บ่คุ้ม เฮาก็ซื้อจับคู่ดีก็
ก็เลย
ก็เลย
จับคู่
เฮ็ดขึ้นมาคนเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ หลายปีแล้วละบ่ไม่คือไม่บ่สามสิบกว่าปีแล้วบ่ ก็เลยได้ออกมา
โอ้สูตรนี่สามสิบกว่าปีแล้ววะจ้ะ
แม่น สูตรนี้สูตรนี้
อมตะเลยตัวนี้
สูตรนี้ง่ายแต่ว่าคนบ่รู้
โอ้
คนบ่รู้สูตรนี้
วิธีเฮ็ดบ่ยาก
แต่ว่าบ่บอก
แต่บ่บอกไผ
แม่น
กระดาษหมู่
ซื้อก็บ่ขาย
แม่นเลขเลขออกมา
มาลักเอาก็บ่ได้
เลขออกมารู้โลด
ปล้นเอาตัวกระเซ็น
เล่าเล่าสิ
<laughs> ปล้นเอาสูตรบ่
เล่าสิอักเอาผู้เดียว
อักเอาก็
ลักก็ลักบ่ได้
งวดปีนี้คิดว่าสิถูกหลายอยู่
อืม
เพราะว่าสิสิ้นปีนี้รอรวมยอดสิ้นปีแต่ละปีต้องได้กำไรหลายนะแต่ละปี เพราะว่าเราเฮ็ดออกมาเราต้องประเมินผลพร้อมว่า สิ้นปีมานี่ขาดทุนหรือได้กำไร
ครับ
<laughs> ก็ต้องประเมินผลแบบนี้
แต่ละปีว่าแต่เขากี่งวดกี่งวด
แม่น แม่น
เฮ็ดสติไว้ด้วย
ดั้งเดิมสูตรดั้งเดิมสูตรนี้ก็ เด็กวิ่งมาเจ็ดกับสาม
ครับ อ่ะจับคู่บ่ที่นี่
บัดนี้สี่ตัวก็มีแปดห้าหกสี่
อืม
ยังก็จ้า
เลขเลขสี่ตัว
เซียนเซียนให้หลายหางบ่นี่
เลขสี่ตัวนี่
เลขประกบบ่ค่ะตัวประกบบ่
ครับให้ให้หลายชุดหลายหางบ่ครับ
เลขเลขที่เฮ็ดออกมานี่คือแปดคู่เลย
แปดห้า
หลายคู่
คือแม่นบ่เกิน
อืมมันจะมีตัวประกบ
นี่เออนี่ละเลขเลขจับคู่ให้กัน ที่ตัวนั่นล่ะ
สูตรนี้บ่ที่ว่า
ออกตามนี้
เอาบ่บ่
ได้มอไซค์หาคันจ้ะ
แม่น
เอาตัวเลข
แม่นสูตรดั้งเดิมนี่ล่ะสูตรอัปเกรดใหม่ว่าแต่อัปเกรดได้
เพราะว่า
อุ้ยสูตรอัปเกรดพร้อม
ประมาณนี้
อืม
ประมาณ
เมื่อ
ห้าหกงวด
อืม
เฮ็ดเข้าตลอดเด้ สูตรอัปเกรดใหม่นี่
อืม
อัปเกรดมาจากสูตรเก่านี่ล่ะเพียงแต่ว่าเฮ็ดแล้วมันดีกว่าเก่า
ดัดแปลงดัดแปลง
ออกซ่องสองเที่ยวหลุดเบิด <laughs>
อืม
อันเลขวิ่งได้หลุดไอ้สี่ตัวมันบ่หลุด
อ๋อ
ตัวสองตัวนะมันหลุด แต่ว่าก็เลยให้เจ้าขอสูตรดั้งเดิมสูตรจับจุดนี่ก็คือก็เลยจัดให้ แต่มันก็ออกในนี่ละงวดนี่
มันขีดกันโทษ ไม่ต้องขีด
ออกในนี้ เลข
วันนี้มั่นใจ
มั่นใจว่าออกแท้ สี่ตัวนี่มันบ่หลุดอยู่แล้วสองตัวนี่ จังไดก็บ่หลุด เพราะว่ามันก็มันเลขตัวเลขมันบ่ซ้ำกันเนาะ ตัวเลขมันบ่ซ้ำกันมันก็สบายเลย โอกาสออกสูงเราก็คิดว่าออกอยู่แล้วเลข
สูตรนี้คันมาถามซื้อบาทนี้ขึ้นราคาแล้ว
ขึ้นราคาคันคันออกงวดนี้อีกขึ้นราคา
อันเขางวดนี่
มันมันมามันขึ้นราคาก็บ่ขายคือเก่า เพราะว่ามัน
มา
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวมาดูดูก็รู้ว่า สมควรสิขายบ่
โอ
<laughs> คิดว่าบ่ขาย
้
ตั้งเป้าไว้แสนเลยติค่าสูตรอ่ะ
แม่น คันถูกงวดนี้นี่บ่ขายแสนหนึ่ง
แต่
จะเอาสิขายเท่าใดบัด
อืม
บ่ขาย
บู
มาขาย
ให้เท่าใดก็บ่ขาย
คำว่าขายแม่น
อักเอาผู้เดียวสิซื้อผู้เดียว
แม่น เอาอิหยังมาแลกก็บ่ยอมจั่งซี้นะ
อืม
บู๊ย
<laughs>
เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม
ผมมาจากสุรินทร์ผมจะสั่งมาแล้วอีกตัวหนึงเอาบ่นี่
โอ้ยมันสิบ่พาแล่นบ่ <laughs> ไปขี่ช้าง
ลักลักกับบ่ได้เด้นี่
อืม
ลักกับบ่ได้
เพิ่นเพิ่นว่าเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมสูตรนี้จะเอาไว้ซื้อคนเดียวรวยเองว่าซั่นเพิ่นว่า
แม่น เอาอิหยังมาแลกก็บ่ยอมเพราะว่า
บ่
ของดีเอาไว้นำเจ้าของนั่นล่ะคล้ายๆพระเครื่องนั่นล่ะ
เราบ่ให้สูตรแต่เราให้ตัวเลขแบ่งปันอยู่
แต่เรามีพระเครื่อง
เพิ่นบอกว่าสร้างเอาสร้างมาให้ก็บ่ยอมเพิ่นว่า
อืม
สูตรนี่
หมายถึงว่าสูตรแม้ว่าเราสิบ่ขายเรารู้ผู้เดียว
อืม
แต่ว่าตัวเลขจับคู่
สูตรตลอดกาล
อืม
เพราะว่า
ให้แล้วก็สิแบ่งปันอยู่
หวยมันมีตลอดเนาะ
ครับ
มันมีมีทุกปี
อืม
มีทุกเดือนนะเพราะว่าเราก็ใช้งานมันตลอด เราบ่ต้องไป ซื้อสูตรใหม่คือรถคือหยังเสียนะเราก็ใช้สูตรนี้ไปเรื่อยๆครับ โอกาสถูกมันสูง
ครับ
หลายคนที่ เอฟ ซี โทรมา หมานบ่ซั่นเด้ <laughs> หมานซื้อสูตรใหม่สูตรเก่า สูตรเก่าบ่ได้ซื้อมั่นใจสูตรใหม่หลายเลยสูตรใหม่มันไปหลุดเลขวิ่ง
แต่ว่ามื้อนี้เราเอาสูตรดั้งเดิมจับจูดนะคะ
สูตรดั้งเดิมสูตรเก่านั่นล่ะ
สูตรใหม่พักก่อนบ่ค่ะ
เพราะว่า แม่นเพราะว่าสูตรใหม่ก็สิเก็บมาอัปเกรดใหม่อีกครั้งหนึ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด
ต้องเขียนเอาดอก
เกที่วานเบิ่งชัด อ่ะระวังแปดโตแปดหางนี่ที่เสี้ยนไห้น่ะเสี้ยนมักตัวใดพิเศษคะจะเน้นตัวใด
แม่น แบบทางก็ต้องเอาอันนั้นมาเบิ่งซะก่อน
อ๋อครับ
เอาเขียน
เออเพราะว่า
จดหมายหน่อย
เอาเอานี่ไป
อืม
พิมพ์ให้แล้วกันให้
เพราะว่ามัน
แล้วมัน
เราเบิ่งกัน
มันมันมีบนมีล่างอะนะ
โอ้
ครับ
ความหมาย
ครับผมจดอ่ะจดหมายหน่อยครับ
ความหมายมัน
เน้นมาจาก
เลขที่ตัว
มันมีบนมีล่าง
สี่หางนะครับผม
บ่เราเขียน
ที่ตัวแล้วว่า
สี่หางมันก็ถือกันแล้วเน้น
บ่พลาด
อ่าเอาก็เอาถึงแล้วครับ
มาสี่หาง
จับคู่เพราะว่าเป็นสูตรว่า
เน้นมาแล้วครับ
แต่ว่า
วงกลมให้เลย
เลข เลขออกในนี่ในแปดคู่นี่แต่ว่า
อืม
เซียนก็สิจับให้
อืม
คัดคัดเน้นเน้นให้
เซียนเตี้ยเซียนเตี้ย
คันเป็นบนก็คือสี่เกต
สี่เจ็ด
อืม
บน บนนี่คือสี่เกต
คัด คัดบนสี่เจ็ด
อืม
ครับ
หกเกต
หกเจ็ด
หกเจ็ด
อันนี้คือมากบนให้
มักบน
มากแบบที่ว่าตัวเด่นให้คือบน
ครับ
บาดนี้คันล่าง
สี่เจ็ดถึงหกเจ็ด
ล่าง
คันล่างนี่คือ สามแปด
สามแปด
อืม
ล่างสามแปด
สามแปด ห้าสาม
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 เท่านี้
ตอนนี้ เอาพี่น้อง
คันคันสมมติว่าเฮาเฮานั่นเนาะถ้าตัวเดียว
ให้ตัวเดียว
งบน้อย
สิเป็นบนล่างก็ตามตัวเดียวคันเฮาอยากซื้อตัวเดียวเลข
อืม
ครับ
หนึ่งสี่เจ็ด
หนึ่ง
สามตัว
สามตัวบ่ค่ะ
ให้สามโต้หนึ่งสี่เจ็ด
แม่น หนึ่ง
อ่า
สามตัวหนึ่งสี่เจ็ด
สี่เจ็ด
สามตัวหนึ่ง
ตัวเม็ดเดียว
สามตัว
สี่เจ็ด
คันซื้อสองตัวก็คือซื้อสี่เจ็ด
ครับ
อ๋อ
สามตัวฟันเม็ดเดียว
แม่นหนึ่งสี่เจ็ด
หนึ่งสี่เจ็ดนะครับสามตัว
แสดงว่าลักลอยมาหนึ่งบ่ค่ะลักลอย
วงกลมแดง
บ่มันมันความหมายก็คือถ้าเป็นสี่เจ็ดนี่หลักร้อยต้องเป็นหนึ่ง ถ้าเป็นเลขตัวอื่นคันเป็นหกเจ็ด ถ้าถ้าเป็นหกเจ็ดนี่มันต้องเจ็ดหกเจ็ด
อ๋อ
มันสิคนละอันแต่
ๆเอาบานี่
ถ้าถ้าถ้าหกเจ็ดเนี่ย
ว่าอันนี้เราให้เน้นสี่เจ็ด
วันมีหกเจ็ดเนาะ
เอาพิมพ์แล้วโตโตใหญ่ๆนี่
ถ้าเป็นหกเจ็ดคือเจ็ดหกเจ็ด
แม่นบ่ครับเขียนถือบ่
แม่นครับ
ตามนี่บ่เอาถือให้แน่ครับ
นะโชว์ให้นะครับผม
ถือโชว์ให้แน่ครับ
โชว์นิดนึง อ้าว นี่พี่น้อง
เอาบานพี่น้องเตรียมแคป
อ่ะเอาแล้วแคปไป
เตรียมแคปเลยนะครับ
เอาบ่ ทางใดละก่อน
เอานี่แล้วครับ
เออโอเคเอาทีละมุมก่อน
นั่นก่อน
เอา บังเอาพี่น้อง
สูตรดั้งเดิมสูตร
อย่าลืมเด้อวิ่งเจ็ดกับสาม
อ่ะค่อยๆมากประเทศนี้ครับ
แม่น
อืม
มันสิกอดข้อกันมาบ่เจ็ดกับสามมีโอกาสบ่
อืม
คันมันก็มีมีมีคือกันเพียงแต่ว่าก็ ก็ยากยากอยู่
อืมครับ
แนบเข้าไปนะครับเจ้า
ไปหลายมุมเด้อพี่น้องอย่าว่าไทยบ่เป็นเด้อ
เซียนเตี้ยนะครับ วิ่งเจ็ดกับสามจับคู่เจ็ดแปด
เบิ่งแน่
ห้าเจ็ด
อ่ะโอเค
หกเจ็ด
สูตรนี้สิขายเป็น
เป็นตามนั้นเนาะ
สี่เจ็ด
แสนกับบ่ซื้อเด้โอ้สิขาย
อ่า
สามแปด
เป็นแสนกับบ่บ่ขายเด้
ห้าสาม
ตามนั้นเนาะพี่น้องเนาะ
หก
ฝากไป
สิซื้อเป็นแสนกับบ่
สาม
พิจารณาเบิ่งนะครับ
ขาย
สี่สาม
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องนำเสนอให้เป็นแนวทางนะครับเท่านั้นนะครับ
สามตัวเม็ดเดียวก็คือ หนึ่งสี่เจ็ดนะพี่น้อง
ครับ
ตัวเดียวเม็ดเดียวเท่านั้นนะครับสามตัวหางเดียวเม็ดเดียว
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจนะครับสำหรับที่นี่ก็
หนึ่งสี่เจ็ด ครับผม
ครับ
ล่ำลากันไป
อ่ะขอบคุณ
คุณ
นะครับ
เซียนเตี้ย
หลายๆ
สวัสดี
หลายๆ
ครับผม
ครับ
จ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณเซียนเตี้ยครับ
ขอบคุณค่ะ
สูตรนี้เอาสร้างมา
ผม
ครับผม
แลกกับบ่ยอมเด้อครับผม
ครับผม